สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดตามข่าวกันเช่นเคยนะคะ ขอนแก่นช็อกหนัก เด็กเล็ก สองถึงสาม ขวบติดโควิดเพียบ รายละเอียดมีดังนี้ค่ะ นายสมศักดิ์จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมคณะกรรมการคุมโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่น หอการค้าจังหวัดขอนแก่น ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น นายกเทศมนตรีขอนแก่น ได้ร่วมประชุมด่วน หลังจากที่จังหวัดขอนแก่นพบผู้ติดโควิดจำนวนมาก และมีแนวโน้มจะมีผู้ติดโควิด สิบเก้า เพิ่มต่อเนื่อง หลังจากที่กลุ่มแรงงานก่อสร้างในจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ได้เดินทางกลับภูมิลำเนา จนทำให้มีผู้ติดเชื้อโควิดต่อเนื่อง โดยที่ประชุมได้ใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมง จึงได้ข้อสรุป ซึ่งจังหวัดขอนแก่นได้ปรับเป็นจังหวัดในการเฝ้าระวังและข้อห้ามต่างๆ นอกจากนี้ยังได้มีคำสั่งปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลายของทุกสังกัด ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบหก กรกฎาคม หกสี่ สำหรับสถานศึกษาอื่นๆให้ขึ้นอยู่กับผู้บริหารสถานศึกษานั้นๆ พร้อมทั้งให้สำนักงานสาธารณสุขขอนแก่นเป็นศูนย์บริหารจัดการเตียง โดยประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด จะต้องติดต่อที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น หรือสาธารณสุขอำเภอเท่านั้น ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมอีกว่าตามเพจต่างๆและในโซเชียลมีเดียของจังหวัดขอนแก่น มีการโพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือประกาศขอรับบริจาคสิ่งของจำเป็นสำหรับเด็กเล็ก เนื่องจากมีเด็กเล็กติดโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมาก สำหรับผู้ติดโควิด สิบเก้า เบื้องต้นเตรียมเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองพุทธมณฑลในวันที่สองกรกฎาคม หกสี่ นี้ พร้อมทั้งกำหนดให้วิทยาลัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่น เป็นศูนย์เฝ้าดูอาการ ส่วนหน่วยงานต่างๆที่มีขอจัดกิจกรรม ทางจังหวัดจะมีหนังสือถามว่าจะมีการจัดกิจกรรมอีกหรือไม่ แต่จะต้องมีมาตรการในการป้องกันที่เข้มข้นตามหลักของสาธารณสุข ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ค่ะ สวัสดีค่ะ